สวัสดีครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ partial fraction นะครับ หรือการทำเป็นเศษส่วนย่อยนะครับ partial fraction เศษส่วนย่อยนะครับ expansion คือการกระจายนะครับ สมมุติว่าผมมี ฟังก์ชันพหุนามดีกรีสองนะครับกำลังหารกันอยู่ <coughs> นะครับ เราต้องการที่จะ ทำรูปนี้นะครับให้อยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นนะครับ โดยการทำเป็นเศษส่วนย่อยๆนะครับให้อยู่ในที่รูปที่รูปที่ง่ายขึ้นนะครับ หลักการก็คือ เราต้องดูดีกรีตัวเศษก่อนนะครับ ว่า ดีกรีตัวบนเนี่ยเป็นดีกรีสองนะครับดีกรีตัวล่างก็เป็นดีกรีเลขสองนะครับดีกรีเท่ากันนะครับ หลักการก็คือเรามักจะทำให้ ดีกรีตัวบนน้อยกว่าดีกรีตัวล่างนะครับ อันนี้ในที่นี้ดีกรีเท่ากันนะครับก็ จะเป็นงานการง่ายกว่าที่จะทำให้ดีกรีมันตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งหารก่อนนะครับเอามาตั้งหารกันธรรมดาตรงนี้นะครับ เพื่อจะดูว่าเศษเป็นเท่าไหร่และส่วนเป็นเท่าไหร่ เศษเหลือเป็นเท่าไหร่นะครับ การหารกันตรงนี้ก็ได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็ก็ได้เป็น x กำลังสองนะครับลบ สามเอ็กซ์ ลบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ลบกันตามปกตินะครับ อันนี้การตั้งหารฟังก์ชันพหุนามธรรมดานะครับ ลบกันก็เหมือนเป็นเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับแล้วก็มารวมกัน ตัวนี้ได้เป็นเหลือเป็น x นะครับตัวนี้ก็ได้เป็นบวกสาม เพราะฉะนั้น ผลหารของฟังก์ชันพหุนามตรงนี้นะครับสามารถเขียนได้เป็นผลหารคือหนึ่งบวกด้วยเศษเหลือก็คือ x บวกสาม นะครับหารด้วย ตัวหารตัวเดิม x กำลังสองลบ สามเอ็กซ์ ลบ สี่สิบนะครับ อันนี้คือการตั้งหารฟังก์ชันพหุนามนะครับธรรมดานะครับสังเกตว่า x บวกสามตัวนี้ดีกรีตัวบนเป็นหนึ่ง <coughs> ดีกรีตัวล่างเป็นสองนะครับน้อยกว่า การที่การที่เราทำตรงนี้นะครับก็เหมือนการที่เราตั้งหารตัวเลขธรรมดาอย่างเช่นสิบสามหารสองนะครับเราทำยังไง เราก็ตั้งสองหารด้วยสิบสามตัวนี้ได้หกครั้งใช่ไหมครับ หกคูณสองได้สิบสองลบกันเหลือเศษหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น สิบสามส่วนสองนะครับเราก็เลยเขียนได้เป็นผลหารก็คือหก บวกด้วยเศษเหลือก็คือหนึ่งนะครับ ส่วนด้วยสองนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สิบสามส่วนสองนะครับ นะครับ ก็เหมือนกับที่เราทำตรงนี้นะครับ ตั้งหารฟังก์ชันพหุนามนะครับ อ่าหนึ่งก็คือผลหาร x บวกสามก็คือเศษเหลือนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวหารเหมือนเดิมนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อ่าดีกรีตัวบนนะครับ x กำลังหนึ่งดีกรีตัวล่าง x กำลังสองนะครับดีกรีตัวบนน้อยกว่าตัวล่างแล้วนะครับ อ่า ก็เป็นการจัดรูปให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำสิ่งที่เรียกว่า partial fraction นะครับ การทำให้เป็นเศษส่วนย่อยย่อยนะครับ ก็คือจะดูตัวหารเป็นหลักนะครับ ตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนเป็นหลัก เราจะแตกตัวส่วนให้เป็นก้อนๆก่อนนะครับ step แรกก็จะมองตัวส่วนว่าแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็ได้เป็นห้า แปดคูณห้าได้สี่สิบนะครับ มีเครื่องหมายบวกกับลบนะครับ วัตถุประสงค์ต่อไปนะครับเราจะทำเป็นเศษส่วนย่อยสำหรับก้อนที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ step แรกก็คือมองดูตัวส่วนก่อนว่า factor ได้เป็นอะไรนะครับ ก็ factor ได้เป็น x บวกห้าคูณอยู่กับ x ลบแปด อ่านะครับ เราก็จะมุ่งตรงมาที่ตรงนี้นะครับ จะแตกเป็นเศษส่วนย่อยย่อยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าทำยังไงนะครับ เราก็สมมุติก่อนนะครับ ให้เป็นเศษส่วนย่อยสองก้อนมาบวกกันนะครับ อ่า ก้อนนี้นะครับ เราจะเราจะสมมุติให้เป็นเศษส่วนย่อยๆสองก้อนมารวมกันนะครับ สมมติว่าเป็น a ส่วนด้วย x บวกห้านะครับ ก้อนที่หนึ่งบวกด้วยอีกก้อนหนึ่งก็คือ b ตัวเลขตัวหนึ่งหารด้วย x ลบแปดนะครับ อันนี้คือหลักการที่เรียกว่าเศษส่วนย่อยนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นเศษส่วนย่อยๆสองก้อนมารวมกัน <coughs> หน้าที่ของเราก็คือต้องการหา a และ b นะครับ ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงนะครับ นี้เราเฉพาะเรากำลังมองเฉพาะตัวที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แตกเป็นเศษส่วนย่อยอ่าเราจะหา a กับ b นะครับทำยังไงอ่าเราก็มาทดก่อน a ส่วนด้วย x บวกห้าบวกด้วย b ส่วนด้วย x ลบแปดนะครับ <coughs> ก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวส่วน x บวกห้าคูณอยู่กับ x ลบแปด ก็เหมือนกับ ตรงนี้ a คูณอยู่กับ x ลบแปดนะครับ เพราะ x ลบแปดกับ x ลบแปดจะตัดกันไปก็เหลือเป็น a ส่วนด้วย x บวกห้าเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ทำนองเดียวกันกับ b ตรงนี้ก็ข้างล่างก็เขียนไว้ก่อน x บวกห้าคูณด้วย x ลบแปด คูณด้วย b คูณด้วย x บวกห้านะครับ x บวกห้ากับ x บวกห้าตัดกันไป นะครับก็จะเหลือเป็น b ส่วนด้วย x ลบแปด <coughs> ก็เหมือนกันตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ย อ่าทีนี้ เราเห็นไหมครับว่าตัวส่วน ทางด้านขวาเหมือนกันแล้วนะครับ เป็นตัวส่วนเดียวกันแล้วเราก็สามารถนำตัวเศษมารวมกันได้นะครับ <coughs> อ่าทดก่อน ตัวนี้ก็เหมือนกับ x บวกสาม หารด้วย x บวกห้า คูณด้วย x ลบแปด นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับก้อนนี้ใช่ไหมครับที่เราทดไว้แล้วก็คือด้านก้อนนี้ด้วยนะครับค่าเท่ากับด้านบนก็คือเหมือนกับ a คูณ x ลบแปด บวกด้วย b คูณด้วย x บวกห้านะครับ เพราะว่าตัวส่วนเดียวกันทั้งหมดนะครับ ตัวส่วนทั้งหมดก็คือ x บวกห้าคูณอยู่กับ x ลบแปดนะครับ <coughs> อ่าตัวส่วนเหมือนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เทียบเฉพาะตัวเศษนะครับซึ่งจะต้องมีค่าเท่ากันนะครับ สำหรับสมการนี้ <coughs> ก็ได้เป็น x บวกสาม เท่ากับ a คูณด้วย x ลบแปด บวกด้วย b คูณด้วย x บวกห้านะครับ อ่ามี มีสองวิธีที่จะการที่จะแก้หา a กับ b นะครับง่ายๆเลยก็คือ เราควรจะเลือกค่า x ที่เหมาะสมนะครับ อ่าเลือกค่า x ที่เหมาะสม สมมติเราต้องการแก้หา a นะครับ เราก็ต้องทำให้พจน์หลังเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ b หายไป x ต้องเป็นลบห้านะครับ ลบห้าบวกห้าได้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้น b ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับตัวอย่างเช่น จะแก้หา a เลือก x ให้เป็นลบห้านะครับ แทนค่า x เท่ากับลบห้าลงไปตรงนี้ได้เป็น ลบห้าบวกสาม คูณเท่ากับ a คูณด้วยลบห้า ลบแปดนะครับ บวกด้วย b คูณด้วยลบห้าบวกด้วยห้าแทน x เท่ากับลบห้าลงไป อ่าเราเลือก x เท่ากับลบห้าเพื่อต้องการให้พจน์สุดท้ายเกี่ยวที่ที่อยู่กับ b เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้บวกกันได้เป็นลบสอง a คูณด้วยลบสิบสามนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ไป ใช่ไหม b ก็จะหายไป นะครับ ความหมายเป็นอย่างนี้ก็จะแก้หา a ได้ นะครับ โดยง่าย a ก็จะมีค่าเป็นลบสองเอ่อ a มีค่าเป็นสองส่วนสามนะครับลบกับลบตัดไป ตรงเดียวกันแก้หา b เราก็ต้องเลือก x เป็น แปด เพื่อให้ a หายไปนะครับ แทนค่า x เป็น แปด ลงไป ด้านซ้ายได้เป็น สิบเอ็ด a คูณด้วย ศูนย์ บวกด้วย b แปดคูณเอ่อแปดบวกห้าได้ สิบสาม b นะครับ ก็แก้หา b ได้นะครับ เพราะ a จะหายไป สิบเอ็ด เท่ากับ สิบสาม b หรือ b เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบสาม นะครับ อ่า ในที่สุดแล้วก็สามารถแก้หา a กับ b ได้ แล้วก็ไปแทนที่เราสมมุติไว้ด้านบนตรงนี้นะครับ แทนค่า a ไป เป็น สองส่วนสิบสาม b มีค่าเป็น สิบเอ็ด ส่วน สิบสาม นะครับ อ่า อ่า เพราะนั้นถ้าเราย้อนกลับไปที่สมการเริ่มต้น อ่า ที่เราหาไว้แล้วก็ได้ หนึ่ง ตรงนี้บวกด้วยก้อนในสี่เหลี่ยมที่เราทดไว้ได้เป็นเศษส่วนย่อยนะครับ เป็น สองส่วนสิบสาม หารด้วยตรงนี้เป็น x บวก ห้า อีกก้อนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด ส่วน สิบสาม คือก้อนของ b อ่า สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบสาม หารด้วย x ลบแปด นะอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ <coughs> ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นวิดีโอนี้นะครับ แสดงถึงการจัดรูปนะครับ step แรกก็คือที่เรามองก็คือเป็นฟังก์ชันพหุนามดีกรีสองหารกัน ดีกรีเท่ากันนะครับ ต้องตั้งหารก่อนเพื่อให้ดีกรีตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนะครับ ตั้งหารมาแล้วก็ได้หนึ่งเท่าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จัดรูปก้อนที่เหลือให้เป็นเศษส่วนย่อยๆ มาบวกกันนะครับ จะเห็นว่าก้อนด้านขวาตรงนี้แตกเป็นเศษส่วนย่อยสองก้อน ซึ่งง่ายกว่าฟอร์มเริ่มต้นที่เขาให้มานะครับ ประโยชน์ก็คือเราจะนำก้อนด้านขวาเนี่ยไปประยุกต์หาค่า integral หาค่า Laplace transform อะไร ในการเรียนขั้นสูงได้ง่ายขึ้นนะครับ ในวิดีโอต่อไปจะมาศึกษา partial fraction กันต่อนะครับ